คราวนี้มาดูการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจที่น่าสนใจอันหนึ่ง
ค่ะ
ทาง Goldman Sachs
อืม
Goldman Sachs ซึ่งเป็น สถาบันการเงินชั้นนำในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้การประเมินเศรษฐกิจในระยะต่อไปของทั้งโลกนี้เปลี่ยน จากเดิมที่คาดว่าจะสดใสคราวนี้เกิดกิจกรรมในความเสี่ยงอันแรกเลยเนี่ยเรื่องการจำกัดการเดินทาง
ค่ะ
การจำกัดการเดินทางอาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกระทบในช่วงปลายปีด้วยอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่า ความการปรับตัวของธนาคารกลางต่างๆในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าล่าสุด ทางญี่ปุ่น บอกเลยว่าไม่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยไม่ให้คนต่างชาติเดินืทางเข้าไปในประเทศเขาเลยนะซึ่งอันนี้ถ้าพูดถึงการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจ
อ ม
ทาง Goldman Sachs เนี่ย
เขามีการคาดการณ์ค่ะอาจารย์
แบ่งเอา เอาไว้เป็นสี่กรณี
ใช่ค่ะ แต่ว่าสองอีกกรณีหลักๆเนี่ยนะคะ เราดูยกตัวอย่างประมาณ สอง กรณีแล้วกันค่ะอาจารย์คะ
ครับ
คือเขาประเมินว่าไอ้สายพันธุ์เนี้ยเนี่ยนะคะ โอไมครอนเนี่ยนะคะ คือในกรณีเลวร้ายสุดเนี่ย คือการเกิดระบาดครั้งใหญ่ก็จะทำให้ประเทศต่างๆ นำเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นอีกครั้งคุณผู้ชม อันนี้จะส่งผลลบต่อโมเมนตัมของการฟื้นตัวในช่วงก่อนหน้านี้
อืม
แล้วก็จะซ้ำเติมปัญหาคอขวดในเรื่องของ supply chain ค่ะอาจารย์คะ
อืม
สิ่งที่ Goldman Sachs เนี่ยนะคะ เชื่อว่า จี ดี พี ของโลกในช่วงของไตรมาสแรกของปีหน้าอาจจะขยายตัวลดลงค่ะ จาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ
เหลือ
สองเปอร์เซ็นต์
โอเค
ส่วนภาพรวมทั้งปีถ้าดูของ จี ดี พี โลกเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าจะขยายตัวได้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าคาดการณ์ในปัจจุบันราวๆสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกรณีที่การระบาดใหญ่มันเลวร้ายนะคะ
เลวร้าย อือฮึ
ส่วนในทางกลับกันกรณีที่เชื้อเนี่ยโอไมครอนเนี่ยไม่มีความรุนแรงมากมายอย่างที่หลายฝ่ายกังวล อันนี้ก็จะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็จะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรค่ะอาจารย์
แต่ว่ามันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงครอบคลุมถ้ามันมีการกลายพันธุ์เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า ไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็เป็นตัวดึงตัวชะลอนะ